ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเงาะอีกแล้วนะคะ วันนั้นเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เรามารู้จักวิธีการใช้ห้องน้ำกันค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำของเรานะคะ เด็กๆจะเห็นว่าจะมีผ้าม่านปิดอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆต้องการที่จะเข้าห้องน้ำเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะ ห้องนี้คือของผู้ชายส่วนห้องนี้คือของผู้หญิงนะคะเอาละวันนี้เราจะมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงกันนะคะ เมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำเด็กๆก็รูดม่านไปค่ะ และเด็กๆก็เข้าไปด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ ก่อนที่เด็กๆจะใช้ชักโครก ทุกครั้งนะคะ เด็กๆก็ต้องกดก่อนนะคะนี่เพราะบางทีอาจจะมีแมลงตัวเล็กๆอยู่นะคะ เด็กๆก็กดน้ำไปก่อนหนึ่งครั้งค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นเด็กๆก็ทำธุระค่ะ บางคนอาจจะฉี่หรืออึใช่ไหมคะก็นั่งลงค่ะ เมื่อเด็กๆขับถ่ายเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มีสายยางค่ะ เด็กๆก็ใช้สายยางนี้นะคะล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะคอยช่วยอยู่ด้วยค่ะ เด็กๆเมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเลยจะต้องทำอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ วิธีการล้างมือนะคะ เด็กๆ เปิดน้ำก่อนเลยนะคะ เวลาเปิดเบาๆนะคะ นี่ค่ะทำให้มือของเรานั้นเปียกซะก่อนแล้วเราก็ปิดน้ำค่ะ ต่อจากนั้นก็กดน้ำยาใส่ฝ่ามือเราเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถูค่ะ นี่นะคะเด็กๆถูหน้ามือหลังมือนะคะ ให้สะอาดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะนิ้วโป้งของเรานะคะ นี่ค่ะ และนี่ค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะทำให้สิ่งที่ติดอยู่ในเล็บของเรานะคะ ออกหมดเลยนะคะเด็กๆข้อมือค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดน้ำค่ะ ล้างมือเลยนะคะ เราจะเปิดน้ำเบาๆนะคะ เด็กๆก็ล้างนะคะทำความสะอาดมือของเรานะคะ ให้หมดเลยนะคะ จนกว่ามันจะหายลื่นนะคะเด็กๆ ต่อจากนั้นเราก็ล้างหัวก๊อกค่ะนะคะ แล้วก็ปิดน้ำค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะ เช็ดมือให้แห้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือวิธีการ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในเรื่องของการใช้ห้องน้ำค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆการช่วยเหลือตัวเองในเรื่องของการเข้าห้องน้ำไหนลองทบทวนสิคะทำอย่างไรคะเวลาจะเข้าห้องน้ำถูกต้องแล้วค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆต้องสังเกตก่อนในชักโครกใช่ไหมคะว่ามีแมลงหรือตัวอะไรหรือเปล่ากดชักโครกลงไปหนึ่งครั้งก่อนนะคะต่อจากนั้นก็ทำไมต่อคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆก็ ทำธุระส่วนตัวของเด็กๆเลยค่ะ เช่นฉี่หรืออึนะคะ เมื่อเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะล้างทำความสะอาด และอะไรอีกคะ ไปล้างมือถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่ตอบคำถามครูเงาะได้ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปการช่วยเหลือตนเองในการเข้าห้องน้ำก็จบลงแล้ว แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเงาะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย